สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้นะครับเอสจะพามาดู สองช็อตการทำแต้มสุดปังของบิ๋มนะครับ แต้มแรก แต้มนี้วากิฟแบงค์ตบมาหนักมากนะครับ แต่ซาริเย่ขุดได้วิ่งไปขุดแบบสุดฤทธิ์แล้วลูกก็มาที่บิ๋ม จากนั้นบิ๋มเห็นว่าลูกมาที่ตัวเองนะครับจึงขึ้นใส่ตบอย่างรวดเร็ว ใส่หนักมากจนอีกฝ่ายไม่ได้ตั้งตัวเลยนะครับ และรับไม่ได้ งานนี้มาดู action ของโค้ชนะครับ บอกเลยว่าโค้ชดีใจมาก และปรบมือให้เลย บุ๋มบิ๋มไวจริงๆครับ แล้วใส่หนักแบบไม่กลัวเลย ความมั่นใจสุดปังจริงๆ ถัดมานะครับแต้มนี้บิ๋มเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆครับ ครบเครื่องทุก skill แต้มนี้ไหลหลังมาแบบสวยๆหนักๆ จนได้แต้ม บอลตบนะครับ ทัดคู่แข่งจนออกไปเลย บอกเลยว่าบุ๋มบิ๋มเธอเก่งมากๆจริงๆครับ แต้มนี้โชว์ skill การไหลหลังและตบหนักๆได้แบบสุดปัง บอกเลยนะครับว่าครบเครื่องมากๆครับ